วงดนตรีไทยยุค เก้าสิบ ที่ตราตรึงฟังเมื่อไหร่ก็อบอุ่นหัวใจ หนึ่ง อัศนีวสันต์พี่น้องร็อกในตำนาน เพลงคนสุดท้าย อยากให้อยู่ด้วยไหม ยังคงอยู่ในใจของทุกเจนค่ะ สอง ไมโคร ร็อกยุค เก้าสิบ ตัวจริง เพลงเอาไปเลย ใจโทรมๆคือ sound แห่งหัวใจของยุคนั้นค่ะ สาม คาราบาว เพลงเพื่อชีวิตที่ปลุกพลังคนไทย บัวลอย หลวงพ่อคูณ คนล่าฝัน ยังคงมีความหมายมาจนวันนี้ค่ะ สี่ โลโซ ตำนานเพลงร็อกเพื่อชีวิตของแท้ ใจสั่งมา ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป ฟังทีไรก็ขนลุกทุกทีค่ะ ห้า สาวสาวสาว เกิร์ลกรุ๊ปขวัญใจคนไทย เพลงรักคือฝันไป อยากหยุดเวลา ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจทุกครั้ง หก เจเจตริน เจ้าพ่อเพลงแดนซ์แห่งยุค เก้าสิบ ไม่ว่าจะเป็นฝากเลี้ยง กองไว้ เพลงที่เปิดเมื่อไหร่ขาแดนซ์ทุกคนต้องลุกค่ะ เจ็ด มอสปฏิภาณ ไอดอลสุดฮิตแห่งยุคเพลง ด้วยรักและปลาทู ไม่รักก็บ้าแล้ว เสียงอบอุ่นที่พาใจเราย้อนกลับไปสู่วันสดใสของวัยรุ่นค่ะ แปด มาช่าและใหม่เจริญปุระ สองสาวเสียงทรงพลังผู้เปลี่ยนโลกดนตรีหญิงไทย ไม่ว่าจะเป็นเพลงแพ้ใจ กลับดึก สุดฤทธิ์สุดเดช หรือว่าเพลงของมาช่าคือเพลงแตกหักแล้วก็เพลงความดันทุรังสูง ฟังแล้วใจละลายทุกยุคค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบวงไหนในยุค เก้าสิบ คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เลยนะคะ